สวัสดีครับ สวัสดี แฟน YouTube หนังตรอกราวนะครับแล้วก็แฟนเพจตรอกราวกันเดียงครับผมนะครับ วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศนะครับ งานของนันทวันภาพยนตร์นะครับ ซึ่ง วันนี้เราอยู่ที่บ้านตาหยวกนะครับตำบล ทุ่งหลวงนะครับอำเภอ สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมนะครับ หลังจากที่พากันเต้นเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศนะครับในส่วนของ
อันนี้สุดยอดความมัน
การฉายตัวอย่างนะครับ
ตัวอย่างฉางจีครับ
อันนี้เป็นด้านนอกนะครับ
ตอนนี้นันทวันพ่อยังกราบขอบพระคุณคุณพ่อสำรวมคุณแม่เพียรขอบคุณคุณครู
นันทวันไปฉายที่ไหนนะครับ
วรรณกรขอบคุณท่านปราโมทและขอบคุณคณะญาติทุกท่าน
คนจะเยอะที่นั่นนะครับ แต่ว่าทุก กระบวนการนะครับ ทุกระเบียบการนะครับเราจะมีในส่วนของการป้องกันนะครับหลายๆอย่างนะครับ
ที่ร่วมให้เกียรตินันทวันรับใช้ในคืนนี้ หวังโอกาสหน้าคงได้รับใช้ท่านอีกนะครับ ขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะที่มานั่งเป็นกำลังใจ
ก็ปฏิบัติตามกฎนะครับ ก็คือระเบียบนะครับในส่วนของ
ขอทุกท่านมีความสุขกับการชมภาพยนตร์ของเรา
อันนี้ร้านนะครับ
อย่าลืมมีงานทุกครั้ง
ร้านนี้นะครับจะขายดีที่สุดนะครับส้มตำนะครับ
อยากได้ภาพยนตร์มาสมโภชนะฮะอย่าลืมติดต่อเนิ่นๆเรื่องวันให้เผื่อด้วยนะครับ
ตำทั้งวันครับผม ตำไม่หยุดนะครับร้านนี้นะ
สอบถามที่ 044511492 0815935559
ประกอบกิจนะครับ ขายจนไม่หยุดครับไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับสำหรับร้านนี้นะครับ
และจะขายของเก่าให้ได้ราคาอย่าลืมไดมอนด์รีไซเคิลที่อำเภอสุวรรณภูมิติดลงสีใหญ่ตรงข้ามไทยประกัน
นี่ครับ
แต่ช่างเรามาตรฐานไม่เคยโกงใครนะเอารองเท้าขว้างขึ้นไปยังขึ้นเลย
อยู่ในช่วงของการฉายตัวอย่างครับผมนะครับ
จริงไม่แทนน
Thought I could change my name, start a new life.
นี่คือบรรยากาศนะครับ
But I could never escape his shadow.
My son, you can't run from your past. Is this what you wanted?
อันนี้เจ๊สบายยังไม่กลับครับผม
Thank you.
อาหารเสริมผู้ชายคำว่ามันครับ ผู้ชายคนไหนไม่เคยทำการบ้านมาก่อน2 เม็ดก่อนนอน จำหน่ายที่เซเว่นทั่วไปนะครับ ทานประจำนะครับนวดสูบฉี่ดีครับ สุขภาพแข็งแรงคำว่ามัน
ครับทุกคนครับผมบอยโชคชัยนะครับผมภาพบุรุษนะครับทั้งหลายฟังทางนี้นะครับผมใครที่พักผ่อนน้อยดื่มจัดเรียกว่าออกกำลังกายหนักอย่างผมเนี่ยฮะก็คือถ่ายละคร7 วันเลยเลี้ยงลูกด้วย คือต้องบอกว่าเรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยมีนะครับอาจจะมีดื่มบ้างนะครับผมแนะนำครับตัวช่วยดีๆนะครับวันนะครับ
นี่คือบรรยากาศที่บ้านตาหยวก
QNZ มีอยู่2กล่อง 2 แบบ เป็นอาหารเสริมที่ช่วยเลือดลมภายในร่างกายเอาพักผ่อนน้อยออกกำลังกายคือร่างกายอ่อนเพลียแล้วก็บนเตียงด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะอันนี้ครับเหมาะมากๆแค่กินวันละเม็ด
อันนี้ก็เป็นเจ๊ครับ
นะครับมีกล่องสีเงินกับกล่องสีทองนะครับกล่องสีทองนี้ก็จะคูณ3นะครับผมทำให้ร่างกายเนี่ยกระปรี้กระเปร่า
พรุ่งนี้เจไปศรีสะเกษไหมครับ พรุ่งนี้จะไปศรีสะเกษไหมครับ ไปเนาะครับ 2คืนอีกเนาะ
อาหารเสริมสำหรับผู้ชายมีอย.ปลอดภัยแน่นอนครับหาซื้อได้ที่เซเว่น
2คืนเลยนะครับผม นะครับ
ผู้ชายอย่างเรา
วันนี้ได้พลขับหรือว่าเจ
ต้องลอง
ต้องลองสองเม็ดก่อนนอน
ขับเองเหมือนเดิมครับ เจขับเองเหมือนเดิมครับผมนี่ครับเจของนันทวันภาพยนตร์นะครับก็ท่านก็ขับตลอดนะครับพา เฮียเล้งนะครับดีเจสบะนะครับ เดินทางมาด้วยกัน
เรื่องราวของปุ๋ยครับปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ด
เงินใบบอน
ตราจอมยุทธ
เลี้ยงเฮาบ่ได้ดอกบ่แม่นดอก
อีหยัง
เอฟอโอ้ แล้วมันเกี่ยวอีหยังเกี่ยวเป็นเกี่ยวในราคาเพิ่มผลผลิตย่ำใส่เอฟอผสมกับปุ๋ยน้ำแกมมาทูแล้ว